ครับกราบสวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านครับ พบเจอกันอีกหนึ่ง EP ครับพี่ชอบตรงไหนพี่ทักพี่โทรพี่ add ไลน์มานะครับพี่ 094 757 0556 add ไลน์เบอร์นี้ได้เลยนะพี่นะพี่ครับผมยังมีกล่องชุด นี่ วัดประดู่ฉิมพีครับพี่ปุตโตครับ มีแบบเป็นชัยวัดเนี่ยครับพี่ยกชุดเลยนะพี่นะแป๊บนึงนะพี่นะเผื่อว่าหลุด แป๊บนึงพี่นะ องค์ที่หนึ่งก่อน กล่องมี3องค์พี่นี่ พระปิดตาเขาตอกแตก นี่นวะสวยมาก ปุตโตะ องค์ที่หนึ่งนะพร้อมกล่องเลยพี่ดูครับองค์ที่หนึ่ง ครับองค์ที่สอง นี่ครับเนื้อนวะ รูปเหมือนใบโพครับพี่หลวงปู่โตะ องค์ที่สอง องค์ที่สองเนี่ยอยู่ด้านบนพระประธานเลยพี่ นี่ครับแล้วก็ องค์ที่สาม นี่ครับปิดตาปุตโตครับพี่ กล่องนี้700 บาทพี่3องค์ หลวงปู่โตครับ700 บาท มีชุดหลวงปู่ทวดครับเนื้อว่าน2497นี่กล่องอย่างดีกำมะหยี่ครับพี่ มีทุกพิมพ์เลย นี่ครับ พิมพ์ใหญ่หลายจุด นี่ครับพิมพ์ใหญ่ พิมพ์ชะลูด นี่ครับพี่แล้วก็พิมพ์พระรอด ดูตัวอย่างนะพี่ พระรอดก็ได้ สวยทุกองค์พี่2497กล่องนี้600 บาท กล่องนี้600 บาทครับพี่ ชอบพี่โทรพี่ add ไลน์ได้นะ นี่พี่ ตลับสีผึ้งคันช่อง หลวงพ่อเดิม ตลับสีผึ้งคันช่องพี่ดูครับ หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพครับพี่ นี่ สวยมาก สวยมาก สวยมากครับพี่มีจานด้วยนะ มีจานหลวงพ่อด้วย สวยสุดๆสวยสุดๆครับพี่ นี่ครับตับสีผึ้งคันช่องพี่ หลวงพ่อเดิมครับนี่จานสวยเลย เอา700 บาทพี่700นี่700 บาทครับน่าใช้ น่าใช้มากครับพี่700 บาท พี่มีตะกรุดคาดเอว ตะกรุดคาดเอวหลวงปู่บุญครับพี่ ตะกรุด3 ดอกเชือกไม่มีขาดเลยครับ เชือกไม่มีขาดเลย กรุดคาดเอวหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้ว นี่600ครับ600 บาท600 บาทพี่ยังมีสร้อยงานะ สร้อยงาครับพี่เส้นละ 2,000 พี่ บอกไว้ก่อนเลยครับงาเก่างาทุกเม็ดเส้นละ 2,000 เอามาแบ่งปันให้ครับพี่ราคานี้ลดไม่ได้เลย ดูครับ เอาไปออกต่อก็มีกำไรครับพี่งาเก่าฉ่ำเหลืองหมดแล้ว งายาวด้วยเส้นที่1ครับ 2,000 บาทมี2เส้น เส้นที่1 2,000 บาทอันนี้เส้นที่2ดูครับ เส้นที่2 2,000 บาท เส้นที่2ครับพี่ 2,000 บาท หนุมานจับเข่ายังเหลือ1ตัวนะพี่เนี่ยครับ ยิ่งเล็กยิ่งแพงนะ ตัวนี้พี่เอา700ครับพี่งาแกะ พี่ครับปลายทางบวก50 บาททุกรายการนะปลายทาง50 บาทนี่ผมไม่ได้เก็บนะไปรษณีย์เขาเป็นคนเก็บค่าบริการของเขาถ้าพี่โอนเงินสดเนี่ยผมจะส่งให้ฟรีนะนี่ครับ สวยมาก เล็กพี่ยิ่งเล็กยิ่งแพงนะเพราะว่าแกะยากนะ ตัวนี้700 บาทครับพี่สวย นี่ครับตัวนี้ 2,500 บาทครับพี่เสื้อเขียว เขี้ยวเสือเต็มเขี้ยวเลย มีคนต่อมาขายไม่ได้พี่เลี่ยมเงินก็เป็นพันแล้ว นี่เลี่ยมเงินครับพี่ขายต่ำนี่ครับขายต่ำมากครับพี่นี่ก็เตะกันเป็นหมื่น นี่เขี้ยวเสือเต็มเขี้ยวแล้วแกะ2ตัวขึ้นบนเนี่ยโคตรสวยเลย ไปดูเลี่ยมเงิน 2,500 บาทครับพี่ 2,500 บาทครับ ขายกันเป็นหมื่นนะพี่ 7-8 พันนี่ขั้นต่ำเลยก็ตีไว้อะ ผมนี่ 2,500 บาทเลี่ยมเงินให้ด้วย นี่ครับพี่เสือมีขนหลวงพ่อเดิม หลวงพ่อเดิมครับพี่งาแกะ เนี่ย600 600คุณพยนต์อาจารย์ร้อยครับพี่ ขนาดให้คอครับ 1,000 บาท แห้งๆเลยพี่ไปดูครับ แห้งๆเลย 1,000 บาท ปลาขิกงาแกะอ้วนๆหลวงพ่อเดิมครับ 1,000 บาท เจ้าสัวปู่บุญพี่ยังมีอยู่นะครับ งาแกะครับพี่ เจ้าสัวหลวงปู่บุญ จานหลวงปู่บุญนี้เป็นงาแกะพี่อันนี้สวยมาก เอา900 บาท พัทธากระดานเนื้อชินสนิมแดง พระท่ากระดานครับเนื้อชิมสนิมแดง มีเปลวเพลิงพี่ดู สวยมาก สวยมากครับพี่900 บาทครับพี่900 บาทครับพี่ มีนี่ลูกอม หลวงพ่อเดิม ลูกอมหลวงพ่อเดิมครับ600 บาทพี่ชอบตรงไหนพี่ทักพี่โทรพี่ add ไลน์มานะ มีเขี้ยวเสือพี่มาดูเขี้ยวเสือพ่อปานก่อน เสือยิ้ม เสือยิ้มหลวงพ่อปาน หน้าแมว เก่า ตัวที่หนึ่งครับ700ตัวละ700ครับพี่3 ตัว 1,500ไป มีแค่นี้ นี่ตัวที่สอง ตัวที่สอง ตัวที่สอง700ตัวที่สาม700ตัวละ700พี่3 ตัว 1,500สวย เหรียญปาตานครับ หลวงพ่อคง600มีปิดตาปุตโตครับ ปิดตาหลวงปู่โตวัดประดู่ชิมพีครับพี่ รูปถ่าย ด้านหลังมีรูปถ่ายด้วยครับพี่นี่ครับ ปุโตพิมพ์จัมโบ้นะพี่นะ ครับมีจีวรหลวงพ่อครับ สวย600มีสีพึ่งหลวงพ่อทาบพี่ นี่ครับ ยกชุดเลย สีพึ่งหลวงพ่อทาบครับ นี่สีพึ่งนะ หลวงพ่อทาบครับพร้อมสมเด็จหลวงพ่อทาบ นี่ครับยกชุดไปเลย600 บาทชุดเนี้ย600 บาทพี่ เอา600นะตั้งใจจะขาย700ด้วยนะพี่นะแบ่งปันให้600ครับปลายทางบวก50นะพี่นะ ลดไม่ได้เลยนะ นี่ครับ มีมีดหลวงพ่อกลวยพี่มีดสาริกา โอ้นี่สวยมากนี่ถักเชือกพี่ดูครับ แบบนี้เพิ่งจะเคยได้มาด้วยพี่นี่ปอกนะถักเชือกเป็นมีดสาริกา นี่ครับ ลักษณะนี้น่าจะเป็นมีดปากกาพี่ปากกา พี่ดู นี่เพราะว่ายาวกว่าสาริกาครับพี่ดูครับมีดตีด้วยเก่า มีดหลวงพ่อกลวยครับ นี่700 บาทครับพี่700 บาทครับ สวยน่าใช้พี่เก่า นี่700 บาทครับพี่ชอบพี่โทรพี่ add ไลน์มาได้นะพี่นะ ผมมีนี่เบี้ยแก้ราหู นี่ครับเบี้ยแก้หอยนี้เป็นเบี้ยแก้หอย เป็นหลวงพ่อเดิมนะพี่นะ นี่ตีโป่งนี่จานพ่อเดิมครับโอ้ยน่าใช้อเบเลียมนะแล้วก็ ขึ้นระหว่างกลางคอสวยเลยพี่ สวยมาก600 บาท มีตะกรุดหลวงพ่อเงินพี่ตะกรุดตะกั่วทุบ โบราณครับบางคานพี่เนี่ย800พี่800หลวงพ่อเงินบางคานครับ เก่าพี่ดูหัวดิหัวเป็นบานเลย นี่ ดูตะกรุดกันก่อนนะ กรุดพอกผงยาพี่600ปู่บุญ ยังมีนะยังมีอยู่600ตะกรุดนี่พ่อกลวยโอ้สวยพี่ นี่จานมือเจ้าหลวงพ่อกลวย600ตะกรุดพ่อกลวยครับพี่ ข้างในมีอุดผงพุทธคุณนะพี่นะ นี่ สวยมาก นี่ตะกรุดทองแดงนะพี่เก่า ทองแดงครับหลวงพ่อกลวยชุดตินทโล วัดโคสิตารามนี่สุดยอดครับพี่600มีประหลัดขิกหลวงพ่อเมฆ หลักคิกพระเมฆ600หลวงพ่อพระใส หลวงพ่อพระใส600 บาท ลิงจับหลักพี่เลี่ยมกระเช้าโบราณเลยสวยไม้แกะ ให้ดูครับ สวยมาก นี่สวยมากครับพี่ลิงจับหลักครับ นี่เลี่ยมกระเช้าโบราณแล้วพี่700 บาทจ้ะ700 บาทจ้ะพี่จ๋า เก่า เก่าสุดๆลิงจับเข่า นี่ สวยมาก ลิงจับเข่าครับหน้ากระบี่ ไม้แกะ600 บาท600 บาทครับพี่ พระซุ้มกอครับกู่วัดทับข้าวเนื้อผง กู่วัดทับข้าวครับพี่600พี่ชอบตรงไหนพี่ทักพี่โทรมานะครับพี่ยังพอมีองค์ละ300นิดหน่อยนะ ยังมีนี่ครับพระสังกัจจายวัดสุทัศน์300เบี้ยแก้ ถักเชือกหลวงปู่บุญครับพี่300เบี้ยแก้หลวงปู่สุขครับ300หล่อโบราณไม่รู้ที่300หลวงพ่อเงินจอบเล็กพิมพ์แข้งติด สวยพี่300 300พี่ชอบพี่โทรพี่ add ไลน์มาได้นะ แล้วก็มีพ่อเงินอีกหนึ่งอันครับพี่นี่จะ ออกทองรูปบวบหล่อโบราณที่สวยเลย หลวงพ่อเงินจอบใหญ่300 EP นี้ต้องกราบสวัสดีนะครับพบเจอกันใหม่ใน EP ต่อไปนะครับ